สวัสดีครับ วันนี้มาบริการลูกค้านอกสถานที่นะครับ ไปทุกที่นะครับ ดูสภาพเส้นทางนะครับ จุดนี้เรียกว่าเลียบคลองประปานะครับ อยู่ช่วงเขตดอนเมืองนะครับ ลูกค้ามาเหมางานอยู่นะครับ วันนี้มาใส่ไดชาร์จกับไดสตาร์ทนะครับ เป็นของแมคโครคูโบต้าเครื่อง3สูบนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยนะครับ ถึงรถแล้วนะครับ ประกอบงานนะครับ มีไดสตาร์ท1ลูกนะครับ เปลี่ยนลูกกระทุ้งสะพานไฟนะครับ เช็คอัจจระบีนะครับ ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ไดชาร์จนะครับ เป็นเชียงกงนะครับ ไดชาร์จลูกเก่าทุ่นนะครับ ขดลวดทุ่นขาดนะครับ ยกลูกจะคุ้มกว่านะครับ แจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าเลยให้เราหาไดเชียงกงมาให้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไดชาร์จเชียงกงนะครับ ของคูโบต้าเครื่อง3สูบนะครับ สีที่เปื้อนนี่เป็นสัญลักษณ์ของทางร้านนะครับ เขาก็จะ mark วันที่แล้วก็พ่นสีนะครับ ไม่ให้เรารื้อนะครับ มีปัญหาอะไรก็ต้องส่งเคลมตามธรรมชาตินะครับ อย่าไปรื้ออย่าไปแกะนะครับ เวลาซื้อของเชียงกงนะครับก็เดี๋ยวลองใส่ไดสตาร์ทกันดูนะครับ แล้วก็ส่งงานนะครับไปประกอบงานกันเลยครับ
เห็นไหม มันอะไรที่มันสั้น เห็นป่ะ เออ อันนี้ถอดขั้วแล้วถอด
อย่าไปถอดแล้วเดี๋ยวตัวนี้จะพัง อย่าไปถอดขั้วยกเชือก ถอดแล้วเวลาไฟมันจะเข้าตรงเนี้ยไฟชาร์จจะพัง แล้วแบตเตอรี่นี้ก็ปิดก่อนอย่าไป ส่งงานเรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นเรียกใช้บริการได้นะครับ สวัสดีครับ
ไอ้นี่เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
จะได้เก็บ ไอ้โชว์เด็ก